ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ฮะ
สงกรานต์แล้วนะคะ วันนี้นะคะพี่เลยอยากมาแนะนำค่ะว่าสงกรานต์แล้วเนี่ยแดดเมืองไทยมันร้อนมากค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะอย่าลืมทากันแดดออกจากบ้านก่อนเล่นน้ำสงกรานต์ค่ะ
ตัวไหนจ้ายังไงจ้า
วันนี้นะคะ สิ่งที่ออฟฟี่จะแนะนำเลยนะคะ ให้ทานั่นก็คือกันแดดริต้าค่ะ
อ๋อ
กันแดดตัวนี้นะคะ เป็นกันแดดซิลิโคน
อ๋อยังไงจ๊ะ
ชอบมากเพราะว่ามันถูกมาก
อุ้ยมันถูกอีกเท่าไหร่จ๊ะ
มัน มันถูกจริงๆแค่ห้าสิบเก้าบาทเท่านั้น
ฮะ
นี่ตัวนี้นะคะ
ว้ายตายแล้ว
เป็นกันแดดเนื้อซิลิโคนนะคะ ทาไปแวบเดียวมันก็แห้งเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นเนื้อ matte ค่ะ นี่
ไม่เชื่อจ้ะ
ดูดู
ไม่เชื่อจ้ะต้องทายให้ดูจ้ะ
เอามาจ้ะ มันเป็นเนื้อ matte นะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวให้ดู
อ่า
ทาปุ๊บแห้งทันที ปกปิด หนึ่งถึงสอง ระดับนะคะทุกคน
อ่า
ที่สำคัญนะคะ มันกันน้ำด้วยค่ะ กันเหงื่อค่ะ
อ่า
ไม่ต้องกลัวนะคะว่าโดนน้ำแล้วหน้าจะลอกนะคะ สีไม่ drop ระหว่างวันนะจ๊ะ เหมาะสำหรับทุกสภาพผิวนะคะ
อ่า
ทาได้ทุกสีผิวเลยนะคะ
อยากสาดน้ำแล้วจ้ะ
นี่ อยากเห็นใกล้ๆแล้วใช่ไหมคะ อ่ะ เดี๋ยวพอ เดี๋ยวจะลองเห็นจะๆเลยใช่ไหม
เอา
อ่ะ
เอาอีกกันไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น อ่านี่อันนี้ข้างอุ้ยโหมึง
ฮะ
ใจเย็นดิข้างนี้ยังไม่ทา ข้างนี้ทาแล้วเห็นไหมคะ เห็นเห็นเลยใช่ไหมคะว่าข้างนี้เริ่มเยิ้มแล้วค่ะแต่ข้างนี้ไม่เยิ้มเห็นไหมคะทำไมมันถึงห้าสิบเก้าบาทรู้ไหมคะ
ฮะ ทำไมจ๊ะ
มันไม่ใช่ว่าเพราะมันน้อยหรืออะไรนะ
ฮะ
เพราะว่าเจ้าของแบรนด์นะคะ เขาไปเรียนจบมหาเอ่อปโท
ฮะ
ที่มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง
ว้าย
ปโทวิทยาศาสตร์เครื่องสำอางโดยเฉพาะ
โดยเฉพาะเลย
เขาเลยนำเข้าซิลิโคนตัวนี้
อ่ะ
มาเองเลย
เนี่ย
เลยเลยทำให้ขายในราคา ห้าสิบเก้า บาทได้
โอ้
เพราะฉะนั้นนะของถูกและดีมีอยู่จริง
อ่า
โดยกันแดดลิต้าตัวนี้นะคะ
อ่า
ชอบมากเลยนี่ไม่เชื่อนะ เดี๋ยวลองกับมือให้ดูสองข้างอีกทีหนึ่งได้ไหม
อีกทีหนึ่งนะจ๊ะ
ได้มะ
ได้เลยจ้ะ
อ่ะเดี๋ยวลองให้ดูอีกทีหนึ่งเลยว่าความแตกต่างมันเป็นยังไงกับข้างที่ทากับข้างที่ไม่ทานะคะ
ยัง
ดูนี่เห็นน้ำกับกับข้างที่ทาน้ำอ่ะดูนาฬิกาปาเต้กูอีสัตว์เอ้ย หยดน้ำเนี่ยมันจะไม่ไม่เกาะหน้าเลยเห็นไหมไม่เกาะผิวเลยเห็นไหมเห็นไหมซื้อไว้ใช้ซะนะคะก่อนสงกรานต์นี้นะคะกันแดดลิต้าที่ไลน์นี้นะคะว่าติดต่อสั่งซื้อได้ที่เฟซนี้เลยนะคะห้าสิบเก้าบาทเท่านั้นคุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วทุกคนค่ะคุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วแล้วมัน
อ่า โห ลดได้อีกไหมจ๊ะ
มันบางเหรออีเหี้ยจะลดอีกเหรอ ของถูกได้ที่แค่นี้จะลดอีกเหรอเพราะพี่ชอบมากไปค่ะ
ไปครับ